ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ขอท่านนังไล่โปรดตั้งใจศึกษาในด้านอนาปานุสติกรรมฐานสำหรับท่านที่ติวสามหาคติปรฏธานสูตรมาแล้วก็มาฟังตรงนี้คขาจะแปลกใจ ว่าทำไมในมหาปฏิปทานานสูตรพระพุทธเจ้าจึงเอาอนาปานุสติกรรมฐานมาขึ้นหน้าแต่สำหรับในด้านอนุสตินี้กลับเอาอนาปานุสติมาไว้ท้ายทั้งนี้ความมุ่งหมายจะเป็นยังไงก็ช่างความจริงก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิดจะคิดไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะว่าแต่คิดแล้วมันคิดถูกแล้วคิดผิดก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นมาส่วนนี่จะดีหรือไม่ดีนั่นก็คือว่าจิตของท่านมีสมาธิหรือเปล่าปัญญาของท่านสามารถทำลายกิเลสให้เป็นสมุทเฉติปหารหรือเปล่าความสำคัญอยู่ตรงนี้อย่าไปนั่งวิภาวิจารยอย่าไปนั่งวิจัยว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่เรียงไว้เหมือนกัน เนี่ยทำไมจึงตว่าอย่างนั้นทำไมจึงได้เป็นอย่างนี้สับ์นั้นเป็นอย่างนั้นสัพ์นี้เป็นอย่างนี้คนประเภทนี้ท่านเรียกว่าภ,าภ,าภาพพระบุคคลหรือว่าเป็นคนที่หาความเจริญอะไรไม่ได้หรือว่าเป็นโมฆะบุรุษเป็นบุรุษหรือเป็นสตรีผู้เปล่าไร้ประโยชน์อันนี้เพราะอะไรเพราะว่าการคิดแบบนั้นน,นเวลามันเสียไปเท่าไหร่ ไปนั่งมีผ้าวิจัยคนนั้นทํา,งงานนทอย่างนั้นคนนี้ทําอย่างนี้ได้กิจน้าแบบทำแบบนั่นกิจนี้ทําแบบนี้ทําไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ตัดไว้ในแบบเดียวกันในที่เดียวกันแล้วก็สิ่งที่คิดอย่างนี้มันได้ประโยชน์อะไรบ้างวันเวลาล่วงไปล่วงไปความตายมันคือปล้เข้ามาทุกทีทุกทีทําไมจะไม่คิด ไปนั่งคิดในเรื่องของตำรับตำราเกินไปเวลานี้แนอนุสติ9ก้าระการมีอะไรไประจำใจในบ้างและอารมณ์ใจของเรารักพันิพันธ์เป็นอารมณ์แล้วหรือยังเราสามารถทำลายความชั่วตามที่พูดมาใน,ในอุปสมานุสติกรมมฐานได้แล้วหรือยังถ้ายังไม่ได้ยังไม่ต้องคิดเรื่องอื่น คิดเรื่องว่าใจเรามันเลวตรงไหนดีกว่า <c oughs> อย่าไปเพิ่มความเลวมันการคิดอย่างนั้นมันเป็นการเพิ่มความเลวไม่ได้ลดความเลวแล้วก็มีอยู่มากเสียด้วยนักวีพาษ์นักวิจารณ์อะไรต่ออะไรนี่มีอยู่มากอันนี้อาตมมาไม่ได้ด่าท่านคือว่าพูดตามความเป็นจริงว่าจะเอาเวลาของจิตเนี่ยไปทำลายประโยชน์เพื่อประโยชน์อะไร มุ่งหน้าอย่างเดียวทำลายความชั่วส่งความดีเป็นอันดับแรกแล้วก็พยายามสร้างความดีระดับสูงสุดจนกระทั่งติดจิตไม่ติดอยู่ในกายของเราจิตไม่ติดอยู่ในกายของคนอื่นจิตไม่ติดอยู่ในกายแม้สัพพวัตถุทั้งหลายในโลกทั้งหมดตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคติที่วัดดับดับโลก,กีวิสัยเสียทั้งหมด เชื้อแห่งโลกีนิดเดียวไม่ติดอยู่ในใจอารมณ์ใจมันก็เป็นสุขตอนนี้แหละท่านจะรู้เองว่าพระพุทธเจ้าทำไมจึงเรียงอย่างนั้นทำไมทำแบบนี้เ่าเพราะในกรรมฐาน40สนี้เป็นความรู้ทั้งสี่ระดับคือเป็นความผลที่เพิ่งได้มาก็ได้แก่สุขาวิวปัสสโกเตวิโชชระพิญโยปฏิสัมมิทัปปโต อารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้เพื่อส่งอารมณ์ฌานสมาบัติจึงมีมากสำหรับในมหาปฏิปทานนั้นทรงอจิตอารมณ์ที่ทรงฌานสมาบัติจริงๆมีอันเดียวได้แก่อน,นาปานุสติกร,รมฐานนอกนั้นเป็นอารมณ์คิดนี่สำหรับในกรรมฐานสี่สิบนี่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสอนไม่ครบ นิดว่าตอนนี้ว่ากระทืงน,น,นาปานนสติกรรมฐานโมแก้เรื่องของท่านนมันเสียเวลาชาวบ้านเขาคนที่ไม่ไดีเรื่องและคนแก่ก็ไปแก้ในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องไอ้คนแก่ก็เลยก,กลายเป็นคนที่ไม่เป็นเรื่องไปด้วยแต่จะไม่พูดไว้บ้างก็รู้สึกว่าสงสารท่าน ชอบวิจัยสับเล็กสอบวิจัยสับน้อยอะไรต่ออะไรเนี่ยเวลาหนึ่งวินาทีที่มันผ่านไปชีวิตมันก็สิ้นไปด้วยทําไมจึงไม่คิดคิดทําจิตให้มันบริสุทธิ์มีอารมณ์สบ,บายไม่ดีกว่าหรือถ้าเราอยู่แล้วก็อยู่อย่างคนที่มีความสุขมีอารมณ์สบ,บายถ้าเราอย่าตายตายก็อย่างคนมีความสุขมีอารมณ์สบ,บายอย่างนี้ดีกว่าไหม <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดกันต่อไปว่านาปานุสติกรรมฐานได้แก่การกำหมดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู ग, ้อยู่ให้ใจออกก็มาานกองนี व, ้องค์สมเด็จพระจินสี แนะนำว่าเป็นการทำลายโมหะจริตนวิตกจริตสำหรับกรรมฐานหกกองในนุสติคือได้แก่พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติเทวตาอาจาคานุสติเทวตานุสติเป็นกรรมฐานสนับสนุน ศรัทธาจริตคือบุคคลที่มีศรัทธาสำหรับอนนาปานุสติเป็นกรรมฐานทำลายอารมณ์ฟุ้งซ่านว่างงรกันง่ายๆคือวิตกกโมหะพละชอบคิดสำหรับมรณานุสติกรรมฐานกับอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานส่งเสริมกำลังจิตค,คนของที่มีความฉลาดได้แก่พุทธานุสติ เหลือนอกจากนั้นเป็นอะไรก็ช่างเหลือแล้วไม่เหลือนะก็เหลือ,อยนต์นิดมนะั้งปรณนานุสติอุปสมานุสติกรมมฐานสมเด็จการสลับถนุนพุทธาพุทธ,ธาจริตนี่เหลืออะไรอันหนึ่งเนาะอ่าสำหรับกายก็ตานุสติไปควบกับอสุภกรกรมฐานเป็นพระกรกรมฐานทำลายราคาจริตเข้าใจไว้ด้วยนะ มานาปานุสติกรรมฐานนี่ทำลายความคิดพลนันเขาปฏิบัติกันยังไงอนาปานุสติกรรมฐานนี่มีอานิสงส์มากแต่หากว่าท่านปฏิบัติได้ดีจริงๆขณะที่จะตายถ้าว่าท่านทรงฌานสี่เป็นอารมณ์ท่านสามารถจะรู้เวลาตายของท่านอาการตายท่านจะตายด้วยอาการอย่างไร นี่าตายเวลาเท่าไหรท่านรู้เมื่อรู้แล้วก็เกิดความสบายใจจะไปไหนมาไหนก็ได้จะนอนปิดประตูไม่ปิดหน้าต่างอะไรก็ได้ทั้งหมดถ้าพูดกันทังเรื่องความตายอย่างเดียวยังไงยังไงแล้วก็ตายจังหวะนั้นแน่เมารู้รู้เวลาการตายของเราแน่นอนเราจะได้รีบรุด ตั้งใจปฏิบัติความดีให้มันถึงที่สุดก่อนที่มันจะตายดีไหมจะให้คนได้อยากชอบถามหมอดูว่าจะตายเมื่อไรจะทรงชีวิตอยู่เมื่อไรก็เลิกถามกันเทันทีเวลานี้เรื่องหมอดูขยะให้มาดูอะไรไม่ดูทั้งหมด <c oughs> เลิกแล้วเลิกเป็นที่ข่าชาวบ้าน แต่ว่าถ้าเป็นผู้สนับสนุนชาวบ้านเอาถ้าเป็นกี่ข้าชาวบ้านเนี่ยไม่เอาสนับสนุนให้สร้างความดีและความชั่วอันนี้เอาเป็นกี่ข่ารับใช้ดูนั่นดูนี่ดูโนนก็ไม่ได้เกิดเห็นประโยชน์อะไรจะถือว่าเป็นการสร้างศรัทธาก็เปล่าพวกที่ดูเนี่ยถ้าไม่ร้อนไม่มาถ้าร้อนมีทุก,กาาข์แล้วก็มาเขาไม่มีทุกข์ก็หายหน้าไม่เคยไม่ช่วยอะไรเลย เวลาป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่เคยเห็นหน้าดีไม่ดีกําลังป่วยแั่แหะแกก็มนันอังใชส่สิเป็นอันว่าเลิกกันสิ่งที่ไม่เป็นประโย,ยชน์สําหรับอนาปานสติกรรมฐานในมหาปฏิปฐานนสูตรกับในกรรมฐานสี่สบมีวิธีปฏิบัติตา่างกันเพราะว่าในมหาปฏิปฐานนสูตรเป็น เป็นกรรมฐานสอนเพื่อสุขวิปะสะัสสโกจึงได้ใช้าอารมณ์ไม่หนักใช้าอารมณ์พอเบาๆให้จิตโซสมาธิไปได้เล็กน้อยควบคู่ไปกับการพิจารณากรรมฐานฐานอย่างอื่นและก็ควบคู่ไปกับการพิจารณาวิปัสสนาญาณเจนว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่หมด แต่ได้ข้อในกรรมหาปฏิปทานในสูตรมีวิปัตินาค,บครบแต่ว่าในกรรมฐาน40สอนสมถะไว้เตมัตราทุกจุดนี่วิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันก็คือในมหาปฏิปทานในสูตรนะให้รู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสัน้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้มาในกรรมาฐานสี่สิบการกำหนดรู้ลมใ,ใจเข้าออกให้กำหนดเป็นสามฐานฐานที่หนึ่งเวลาให้ใจเข้าลมกระทบจมกูกฐานที่สองลมกระทบหน้าอก ฐานที่สามลมกระทบศูนย์เหนือสะดือนิดหน่อยเวลาหายใ,ใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกถ้าคนริมพิปากเชิดจะรู้สึกกระทบริมพี่ปากด้วยนี่เป็นการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใหใจออกในกรรมฐา,านสี่สิบเจะจะต้องทรงตามนี้ <c oughs> ถากว่าท่านจะถามว่าถ้าทรงตามนี้ดียังไงต้องพูดกันนิดหนึ่งก่อนหน้านั้นก่อนจะตอบว่าการรู้ลมเข้าลมออกต้องปล่อยปล่อยลมห้ใจเป็นไปตามธรรมดาอย่าบังคับลมห้ใจให้มันแรงจะได้รู้อันนี้ใช้ไม่ได้แังคับลมหาใจให้มันเบาก็ไม่ได้ บางครับลมหายใจให้มันสั้นมันยาวก็ไม่ได้ไม่ถูกทั้งหมดทำแล้วไม่มีผลต้องปล่อยลมหายใจไปตามปกติหายใจตามธรรมดาแต่จิตตามรู้เพื่อเป็นการทรงสติสัมปชัญญะนี่ถ้าการรู้นี่ถ้ารู้นั้นนับแรกจะจะเพิ่งรู้ทั้งสามฐานถ้ารู้สามฐานแล้วได้ก็ได้เลย,เลยก็ดี แต่ความจริงแล้วดับแรกไม่ควรจะรู้ถึงสามฐานถ้าจิตกําลังอ่อนรู้ฐานเดียวคือลมกระทบจมูกเวลาเข้ากระทบจมูกเวลาออกกระทบจมูกรือกระทบริมนทีฟปากไม่ต้องภาวนารู้อย่างนี้โดยเฉพาะถ้ารู้ได้อย่างนี้โดยเฉพาะขณะที่กำหนดทำจิตเพื่อจะทรงอารมณ์ตรมนี้ รู้อยู่ได้ตลอดเวลาท่านเรียกว่าคณิกาสมาธิ <C oughs> แบบนี้วัดใจได้ง่ายแปลว่าท่านยังมีสมาธิเล็กน้อยแต่หากว่าถ้ารู้ถึงฐานที่สองคือลมกระทบหน้าอกด้วยกระทบจมูกด้วยริมทีปากด้วยอย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปจาระสมาธิ้ารู้ถึงสามฐาน ก็เรียกว่าอารมณ์จิตเวลานั่งของท่านขึ้นเข้าถึงปฐมฌานเ <c oughs> สมหรับอนาปานุสติกรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระญินสีทรงจัดว่าเป็นกรรมฐานที่สรงได้ถึงฌานสีเอาแค่ฌานสี่แล้วกันฌานห้าไม่ต้องพูดกันอาการมันก็เหมือนกันมันก็ไปตายไดน้นแค่ฌานสี ไอการจะแยกประจันห้าไปตัดตน้นนิดเพิ่มนี่หน่อยอะไรไม่มีความหมาย <c oughs> ไอของมันก็มีห้าฐานไม่กันสําหรับชานตน้นแต่ก็ไปย่อโน่นเพิ่มนี่นี่เกินพอดีไปทําให้จุกจิกคนปฏิบัติลําบากในกนารเจริญอนาปานุสติกรามาฐานจะใช้เวลานาน,านเท่าไรขอเตือนท่านไว้ ว่าอย่าจงอย่าทรมานร่างกายให้มันเป็นอัตกระมันานโยกอันดับแรกจิตเราชอบฟุง้งซ่านเราจะมาบังคับมันใหม่ๆจะใช้เวลาให้นานมันจะไม่สคมควรเมื่อกรจับลิงมหัดให้เข้าแถวทหารก็แถวตรงมันจะตรงได้สักครึ่งวินาทีมันก็แสนยาก ในเวลาที่เขาจับลิงมหัดละครเขาสามารถจะบังคับให้ลิงทำอะไรได้ตามคำสั่งเขาไม่ได้ใช้เวลานาทีสองนาทีวันสองวันต้องใช้ความพยายามและมีความฉลาดในการฝึกรู้ลีลาของลิงชั้นใดการฝึกกำลังใจของเราก็เหมือนกันก็ต้องรู้ลีลาเหมือนกันก็ต้องมีความฉลาดต้องใช้ความพยายามต้องใช้เวลา ถ้าเราฉลาดมากแล้วก็ใช้เวลาน้อยโดาฉลาดน้อยก็ใช้เวลามากหน่อยถ้าไม่ฉลาดเลยเลยไม่ได้อะไรสักอย่างนี่คนที่ฉลาดมากคือใครก็ต้องยกให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ปฏิบัติตามคำสั่งขององค์คนที่ฉลาดมากท่านที่ฉลาดมากคือพระพุทธเจ้าท่านแนะนำวาอย่างไง ท่านบอกว่าการฝึกจิตในอนาปานุสติกรรมฐานมีสภาพมันฝึกมาตัวประยศมาที่ประยศน่ะถ้ามันมีอารมณ์ดีมันก็ตามใจเราเพราะกำลังมันดีมันมีความแข็งแรงจิตใจมันด้านจิตใจมันดื้อเวลาที่มันไม่ต้องการจะตามใจเราขึ้นมามันประยศเสียจนกระทั่งเราบังคับมันไม่ได้ สำหรับกำลังการฝึกอารมณ์นาปานุสติกรรมฐานก็เหมือนกันมันจะมีอารมณ์ไม่สม่ำเสมอกันแต่ละวันวันหนึ่งวันหนึ่งวันนี้บางทีตอนเช้าดีตอนบ่ายไม่เป็นเรื่องบางทีตอนกลางวันดีกลางคืนไม่ดีความบางทีกลางวันไม่เป็นเรื่องแต่กลางคืนแนบสนิทเอาแน่ไม่ได้เหมือนกันมันก็สุดแล้วแต่ความฉลาดมันจะรักแต่กันอารมณ์จะกัน การตั้งอารมณ์ของจิตและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิในด้านฌานโลกีต้องเนื่องด้วยกายด้วยร่างกายเป็นอะไรนิดเดียวอารมณ์มันจะเปลี่ยนแปลงทันทีหรือว่าการตั้งใจเกินไปว่าวันนี้จะให้ดีกว่าเมื่อวานวันนั้นไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเป็นอุตาจาร์เปอาร์ณ์สั้นในนิวรณ์ตอนที่อธิบายนี้ไม่ได้นำเอานิวรณ์นัอะไรมาพูดเลยครับเพราะว่าการสอนนิวรณ์มีอยู่แล้ว ไม่ต้องนำมาพูดเราไม่พูดถึงเลยก็ได้ถ้าเอาจริงมาสิอย่างไม่ยอมแพ้มาสิอย่างหนึ่งว่าเวลานี้เราต้องการรู้ลมให้ใจเข้าใหใจออกไปสามฐานถ้าทำไม่ได้ก็ให้มันตายไปเลยถือกำลังใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรวันมรลุอภิเศษสัมมาสัมพุทธญยาณอันนี้ทิ้งไม่ได้อ <c oughs> นักปฏิบัติรรมาฐานยังบกว่ากลัวตายวาดโน่นบาดนี่เลิกดีกว่า ไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นท่านหรอกแต่เขือนยังกลัวอยู่แบบนั้นก็ไปทํามันทําไมมันไม่ได้อะไรแล้วผู้ที่กลัวตายประเภทนี้นะขอโทษเถอะอย่ามาหาเลยนะถ้าท่านมาหาแตามาแตามาจะสั่งให้ไปผูกคอตายเพราะขืนกลัวความดีจะอยู่ไปทำไมมันไม่มีประโยชน์อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ถ้ารีบตายสัตยานี้บางทีบาปมันจะน้อยลงจะตกมรุกน้อยแบบลงไปหน่อยนี่พูดแล้วไอ้คนพูดจะบปปับเปล่าเลยบาปก็บาปไปลำคาญคนพูกเนียจะทำความดีแต่ว่ากลัวดีกันอย่างนั้นน่ะกลัวจะตายม้่งเห็นภาพจะรู้เห็นภาพอย่างนี้กลัวในวิธีฝึกทีดีขรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากว่า ถ้าวันไหนอารมณ์ใจดีก็ส่งอารมณ์อยู่ได้ถ้าอารมณ์ใจมันไม่ดีจริงๆอย่าไปตั้งเวลาให้มันเสียเวลารักษาสัจจะแต่ว่าใจไม่เป็นสมาธิก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เขาเรียกว่าสัจจะขาดทุนไม่ได้มีประโยชน์อะไรเป็นอนันมรวบรวมกําลังใจเข้าไว้ไม่จะส่งความดีถ้ามันส่งไม่ได้ ใจิตใจมันพร่านจริงๆมันก็มาพยศควบคุมไม่ไหวมีอยู่สมัยการท่านบอกเลิกเสียไปดูโทรทัศน์ไปฟังวิทยุไปนั่งคุยจะทำอะไรก็ตามให้ใจมันสบายแล้วกลับมาว่ามันใหม่ถ้ายังไม่มก็ไม่เอาอยู่ก็เป็นวิธีการใหม่เริ่มกำหนดจับลมหายใจเขาออกจิตพร่านทรงตัวไม่อยู่ ปล่อยมันเลยมันอย่าใจคิดอะไรเชิญคิดไปแล้วก็ทำจิตใจไว้เสมอว่าเราจะจับมันใช้เมื่อมันสิ้นกำลังไม่ก็ม้าพยศแต่บอกว่ามาตัวพยศเนี่ยบังคับมันไม่ได้ในเมื่อบังคับมันไม่ได้จริงๆแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปกอดคอมันไว้มือถือแสแต่ไม่ตี วิ่งไปวิ่งไปเต็มที่มันเหนื่อยอ่อนที่สุดตรงนี้แล้วก็ดึงเข้าเส้นทางจับมาฝึกมันสิ้นกาลังแล้วมันก็ยอมเราข้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตใจของเราก็ไม่กันตาไว้ไม่อยู่จริงๆก็ปล่อยคิดเนี่ยแต่มาลองแล้วเราทำคำสอนสอนก็อ,องสมเด็จประประทปีแกมนี่ลองแล้วไม่ใช่ไม่ลอง ก็บอกกันแล้วนี่ว่ากรรมฐา,านสี่สิบคดีมหาปฏิปทานนาสุก็ดีผ่านมาแล้วทั้งหมดผ่านมาแล้วฝึกมาแล้วแต่ว่าไม่ได้รับรองตัวเองว่าเป็นพระรหันต์ไม่ได้มีความรู้สึกกับความจริงเป็นเป็นการผ่านมานะสำหรับคนที่จะเป็นผู้ใดชายก็ดีเป็นบสุนดาชิตทาคานาคาหลังก็ดีไม่ได้รับรองตามนั้น ท่านผู้รับฟังแล้วก็จําไว้ด้วยนะน่าจะไปนั่งโฆษณาว่าพระองค์นี้ผ่านกรรมฐา,านสี่สิบมาแล้วผ่านมหาปฏิปัติานนาสูตรมาแล้วคงจะเป็นพระอรหนนันต์แนีวย็ลือกันลือกันไปเถอะให้มันตกมารกข์ล่าวนะเจ้าของเขาไม่ได้รับรอง <c oughs> ในเมื่อเจ้าของไม่รับรองแล้วก็พวกท่านอย่าไปพยากรณ์ในเมื่อเรากลับเมื่อจิตมันกลับมาเราจับจุด ปั๊บเดียวมันอยู่อยู่แบบนิ่งๆนิ่งสนิทเป็นฌานเลยเป็นฌานนะจิตใจจะสบายมีอารมณ์ดิง่งไม่วอกแวกไม่ทำอะไรทั้งหมดนี่แนวทางขาององค์สมเด็จพระบรมสุคตนี่ดีแบบนี้เวลาฝึกแล้วก็จำไว้ก็แล้วกันไอ้รายการหนึ่งนิมิตของ อนาปานุสติกรรมฐานได้ความจริงนิมิตนี่เกือบไม่ได้บอกกันมาเลยแต่ไม่เป็นไรจะไปสนใจกันนิมิตก็มีสีขาวสีเขียวสีแดงสีดำอะไรก็ตามที่มาพูดกันอยู่บ่อยๆว่าสีอย่างนี้มันปรากฏมาเป็นกนสินหรือเปล่าควรจะรู้ตัวว่าเวลาที่เราทำนี่เราไม่ได้ทำกสินเราจะเริญในอนานปานุสติกรรมฐานแล้วก็สินมันจะมาอย่างไง ภาพเกิดสินนี่เขาต้องตั้งภาพไว้ไม่ใช่อารมณ์ลอยมาภาพที่ลอยมานี่ไม่จะภาพกสินนี่มาเกิดแสงสีต่างๆปรากฏขึ้นแบบนี้แล้วก็คอท่านาหลายได้โปรดทราบว่าจงอย่าถือเอารักษาอารมณ์เดิมเขาไว้นี่จุดหนึ่งนะและรายการที่สองถ้าทำไปทำไปถ้าจิตจะเข้าถึงฌานสมาบัติ ในบางคนบางครั้งบางท่านมันไม่เป็นทุกท่านบางทีพอใจเริ่มสบ,สสบายยคล้ายมีรมเคลิมแล้วก็เหมือนก็ตกวูบลงมาจากที่สูงเสียวอย่างนี้ทราบว่าขณะนั้นจิตอยู่ที่กำลังสบายอยู่ติดจิตตั้งอยู่ในปฐมฌานแต่ว่าจิตไม่สามารถจะส่งกำลังของฌานไม่ได้เลยหล่น ก็เหมือนกับสภาพเราตกจากที่สงวาบตกใจอย่างนี้เคยเป็นอาตมาก็เคยเป็นเคยเป็นมาตั้งหลายอย่างแต่ไม่บอกในที่นี้เวลามันมีนิดเดียวไม่มีความจําเป็นถ้าจิตทรงฌานจริงจงิจิตจะมีอารมณ์สงัดพูดซ้ำกันอีกแล้วคือไม่ถ้าเป็นปฐมฌานก็ไม่ไม่รำคาญในเสียงภายนอกรักษาลมหายใจเขาอ,ออกไว้ได้ดี ถ้าเป็นชาณีสองอารมณ์ที่คิดกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกตัวนึกหายไปใจมีแต่ความสุขใจมีสบายอารมณ์รู้ลมลมหายใจรู้สึกว่าเบาลงไปถ้าเป็นชาณีสามลมหายใจน้อยลงไปได้ใจสงัดด้ยินเสียงภายนอกน้อยมีอาการเคร่งเครียดเหมือนกับตัวใครถูกมัดแต่นไว้กับเสา ไม่อยากจะขยับกระเยื่อนจิตจะยังไม่อยากจะคลายสมาธิมาตอนนี้ไม่อยากพูดคนที่เคยพูดมากก็เลยกลายเป็นคนไม่พูดไปไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยกับใครจิตจะมีความสบายตลอดวันเริ่มตั้งแต่จิตเข้าทิ้งฌานที่หนึ่งที่สองที่สามมานีเขาได้โปรดทราบถ้าตอนเช้ามืดท่านรักษากําลังใจให้ดีให้ทรงอยู่ในฌาน วันนั้นทั้งวันกําลังใจของท่านจะมีอารมณ์เป็นกุศลจะมีอารมณ์ไม่พลุกพลานอารมณ์ที่มีเป็นความทุกข์ใจจะไม่มีกับท่านมันจะมีความสุขอยู่ตลอดเวลาถ้ากำลังใจเขามรรดาแต่พุทธศาสนิกชนโดยทุนนาเข้าทิ้งชานสีตอนนี้อย่าปล่อยกดอารมณ์ให้ใจหายไป ไม่มีลมหายใจแต่ความจริงลมหายใจมีร่างกายาหยุดทการหายใจไม่ได้แต่ว่าจิตมันเป็นสงบสงัดมันตัดอารมณ์อย่างอื่นทั้งหมดเป็นเอกคตาคือเมอารมณ์เป็นหนึ่งมมอารมณ์โปร่งโปร่ง,รงสบายมีคว,ว,วามสว่างสวัยมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แล้วมันก็เป็นอุเบกขาเฉยจากการสัมผัสทั้งหมดนี่การแนะนำ นอานาปานุสติกรมฐา,านขอาองค์สมเด็จพระบ,บรมพิชิตามาันก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเวลามันหมดแล้วขอาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงถืออานาปานุสติกรมฐา,านนี้เป็นสําคัญจะขึ้นต้นในกรรมฐา,านแบบไหนก็ตามต้องขึ้นด้วยอาณาปานุสติกรมฐา,านเสียก่อนมิฉะนั้นอารมณ์ของท่านจะฟุ้งซ่านไม่ทรงอารมณ์ตามอธัธยาศัย ถ้าตอนนี้ไปเขาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันจะอยู่ในริยาบทไหนก็ตามนั่งก็ได้ยืงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามมติยาศัยจึงกว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นสมควรสำหรับท่านสวัสดี